ดึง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  โอ้ได้มาเนี่ยได้มาเนี่ยได้มาเนี่ย ดึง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 โอ้โหไอ้ดาหมุนเก่งนะ หมุนไอ้ดีก็หมุนเก่งนะอ่า ไอ้ดาก็เก่งอ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ ไอดีทำดีว่ะหมุนดี โอ้โอ้โอ้ โอ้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  ดึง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  หันหน้ามาหาแม่นะดึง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  โอ้โหไอดาก็เก่งไอดาก็เก่ง ไอดีก็เก่งโอ้โหไอดีทำเก่ง โอ้โห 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 ไอดีทำนี่ไอดีทำนะ ไอดีทำนี่โอ้ โอ้ นี่ไอดาทำเนาะ ดาทำ หมุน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 โอ้ โอ้ไอดีทำนานมากเลยอะ ว้าวไอดีทำได้นานมากเลยอะ โอ้ไอดีทำดีว่ะไอดีเริ่มเก่งแล้วดีเริ่มเก่งแล้ว อุ้ยดีเริ่มเก่งแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอดีอุ้ยทำไมมันง่ายอะ ไอดีทำไมมันง่ายอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเก่งว่ะไอดีเก่งว่ะ อุ้ยไอดีทำได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอดาไอดาพยายามไอดาพยายามอุ้ยไอดาพยายามไอดาก็ได้ไอดาก็ได้ไอดาเริ่มได้ละไอดาเริ่มได้ละเริ่มได้ละเริ่มได้ละโอ้โหไอดาเริ่มได้แล้วไอดา <laughs>